เพลียตับไม่ดีก็เห็นชัดนะคะเจาะเลือดรู้เลยนะเลือดข้นหนืดก็เห็นชัดนะคะโรคแห่งความเสื่อม ใครอะไรคือโรคแห่งความเสื่อม เสื่อมเขาใครทำเสื่อม
เรา
นะเดี๋ยวจะมีการสอบให้เห็นนะคะอ่ะผ่านไปกินน้ำน้อยเป็นไง เออเหี่ยวแก นะเพราะนั้นการกินน้ำน้อยจึงจึงไม่เหมาะไม่ไม่ไม่ทำให้คุณมีสุขภาพดีคุณจะกินระดับไหนอันนี้ถ่ายไว้เลยสำหรับผู้ชายนะคะ ผู้ชายน้ำหนักเจ็ดสิบกว่าก็คือโดยประมาณสามลิตรอะ แต่ถ้าป่วยบอกแล้วกินสามถึง ถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยสี่ลิตรเลยนะคะแต่สี่ลิตรแบบไหนคะสี่ลิตรแบบไหน
เจ็บ
จีบจีบจีบอ่าผู้หญิงนะคะอืมเมื่อวันนี้การดื่มน้ำเนี่ยจึงเป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งซึ่งมันเกี่ยวข้องกับน้ำหลายๆยุค ยุคหนึ่งเป็นยุคกระสือใครเคยเห็นยุคหนึ่งไหมยุคกระสือใครทันบ้างยุคหนึ่งอ่ายุคหนึ่งรุ่นผู้ใหญ่จะเห็นมันจะเป็นท่อสเตนเลสสองท่อถึงเวลาเอาพี่พี่ต้องเปลี่ยนต้องล้างแล้วนะพี่ก็จะโดนพันกว่าบาทมันก็เอาเรซินจากบ้านของของคุณเนี่ย เอาไปเปลี่ยนเรซินบ้านนี้แล้วเอาบ้านนี้มาเปลี่ยนบ้านนี้แต่ก่อนเอามาเปลี่ยนมันก็จะเอาไป regenerate กับเกลือ สุดท้ายมันเปลี่ยนให้เราไหม แต่มันสามารถฟื้นฟูได้แต่ยุคเมื่อสามสิบปีก่อนอาจารย์คะสามสิบกว่าปีก่อนน้ำยังไม่สกปรกมาก ใช่ไหมมลภาวะสิ่งแวดล้อมยังไม่เป็นพิษแต่ยุคนี้เป็นไงใช้ได้นะยุคนั้นยุคหนึ่งไม่ได้แล้วจึงเกิดยุคสองดังหน่อยเลย แอมเวย์ ศูนย์จุดสอง ไมครอนใช่ไหมมี ยู วี แต่กินเพื่อป่วยไหมฟื้นฟูสุขภาพได้ไหมไม่ได้ กินเพราะสะอาดเท่านั้นเอง โมเลกุลก็ใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเฮิร์ตซ์แต่ แอมเวย์หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเฮิร์ตซ์เพราะว่าไม่มี พลังงานสนามแม่เหล็กเรียงโมเลกุลเคลียร์ไม่เคลียร์คะสนามแม่เหล็กเป็นตัวเรียงอะไรคะ โมเลกุลของน้ำอ่ะก็เลยเกิดยุคสามยุคสามก็คือ อาร์ โอ ที่เมื่อกี้เช็คแล้วไม่มีไฟอ่ะกินนานๆแล้วกระดูกพรุนอ่ะ ยุคสามเพราะอะไรเออมันไม่ต้องให้มันมีเลยมันจะได้สะอาดไปเลยแต่สุดท้ายสิบปีให้หลังคนปวดปวดข้อปวดกระดูกคนเป็นผมขาดกระดูกบางเป็นมะเร็งกันก็เยอะเป็นมะเร็งยิ่งเป็นหนักก็เลยไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาพอป่วยแล้วเขาก็ไปทำวิจัยเอายุค อาร์ โอ คือยุคที่ทำให้เลือดเป็นกรดคนเป็นมะเร็งแย่มากมันก็เลยเกิดเกิดยุคอะไรคะ ยุคสี่กับยุคห้าคือน้ำโมเลกุลเล็กสี่สิบสองเฮิร์ตซ์น้ำผ่านพลังงานพีระมิดนั่นเอง พอยุคหกก็เป็นน้ำจาก alkaline ยุคเจ็ดคืออะไร ยุคเจ็ดคืออะไร
ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนนะคะผ่านไปเลยนะคะเพราะนั้นวันนี้เรากำลังพูดถึงน้ำยุคเจ็ดซึ่งมีโมเลกุลหกเหลี่ยมแล้วน้ำยุคเจ็ดเนี่ยเป็นน้ำอันนี้เป็นยุคหกที่เอาน้ำไปเทใส่แล้วปั่นปั่นตัวนึงสี่หมื่นกว่าบาทนะยุคหก คนใช้ไปก็หายไปละตอนนี้แล้วก็เกิดน้ำยุคเจ็ดก็คือไฮโดรเจนนั่นเองฉันจะผ่านไปนะ น้ำยุคเจ็ดก็คือไฮโดรเจนอ่าตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้แสนสี่ อ่าแสนสี่เพราะนั้นแสนสี่สองแสนกว่า แต่ของเขาสองแสนกว่าเขามีอะไรคะเนี่ย เขามีอะไร
เขามีระบบ
วันนี้อยากจะล้างแผลก็กดอันนี้
ไฟฟ้า
อยากจะล้างตากดอันนี้
อืม
ล้างผักกดอันนี้โอ้เวรกรรมเลย โทรศัพท์มือถือยังโทรเข้ากับโทรออกนะเออเพราะนั้นมันมันเป็นฟังก์ชันที่คนมีความรู้ใช้แต่สวยค่ะที่ฉันเห็นแล้วสองแสนกว่าสวยๆนะแต่พวกเราบอกว่าโตโยต้ากับเบนซ์น่ะ ขับขับไปประตูน้ำได้เหมือนกันไหม
ได้
อ่าแต่วันนี้ดิฉันไม่ไม่อยากบอกว่ามันเป็นโตโยต้านะของเราอ่ะมันเป็นน้ำยุคเจ็ดมันเป็นน้ำที่เขาเปิดโรงงานเปิดมาสี่สิบห้าปีมีเขาเรียกโปรไฟล์เยอะมากเลยเปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองแล้วปัจจุบันไปเปิดที่อเมริกาอีกนะนะคะและที่สำคัญที่โรงงานที่เขาไปเปิดอ่ะมีทั้งหมดยี่สิบกว่า gen ก็คือยี่สิบเอ็ดแบบรูปแบบอะไรของเขามี แปดพัน กว่าตัว certificate เขาครบหมดเลย เอ็น เอส เอฟ ไอ เอส โอ Water Quality เค ดี เอฟ แล้วก็ certificate ประกาศนียบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตัวแล้วก็จัดว่าน้ำตัวนี้ให้อยู่ในโรงพยาบาลเพื่อบำบัดและฟื้นฟูเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ไปแล้วนะคะแต่บ้านเราเข้ามาเป็นอุปกรณ์ทางแพทย์พวกเราขายได้ไหม ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เอาเอาเขาเรียก certificate ของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เกาหลีที่หลายประเทศเอาเป็นตัวเป็นตัวยืนยันดีไหมคะดีไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้น้ำของเราเนี่ยมีขั้นตอนในการกรองสี่ขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่มีกรอง ศูนย์จุดสอง ไมครอนแล้วก็กรองกระบอกที่สามก็คือการทำให้เกิดไฮโดรเจนแล้วกระบอกที่ที่ห้ากับหก ก่อนจะปล่อยมาตรงนี้มีอะไร
ไม่เลย
พลังงานแม่เหล็กต้องเปลี่ยนไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะพลังงานสนามแม่เหล็กเขาจะชาร์จจากพลังงานอะไร พลังงานจักรวาลพลังงานโลกนะคะแม่เหล็กธรรมชาติไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะเราเปลี่ยนแค่ ตัวสี่กระบอกราคาเท่าไหร่คะ
สามหมื่นสองพันไอ้สามพันสองร้อย
หารสามร้อยหกสิบห้าวันเหลือเท่าไหร่